สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ G Think ที วี นะครับผมวันนี้กลับมาพบกับพี่หมีอีกแล้วตอนนี้พี่หมียังอยู่ในเกม Skibidi Toilet Attack นะฮะแต่ตอนนี้พี่หมีเลเวลหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วโอ้ยจะเข้าไปสู่โหมด Hard แล้วนะฮะเป็นโหมดยากที่สุดของแบบนี้นะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปเล่นในโหมดนี้นี่ เนื่องจากว่ามันเป็นโหมดยากนะครับพี่หมีเลยต้องหาตัวช่วยเสริมหน่อยด้วยการกล่องสุ่มนะฮะ ซึ่งพี่หมีมีกล่องทองอยู่ทั้งหมดสิบกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูว่าสิบกล่องนี้พี่หมีจะได้อาวุธเทพๆเพื่อไปสู้กับตัวด่านยากนี้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเปิดเลยลุ้น จะได้ ดีหรือเกลือนะฮะไม่ว่าจะเป็นกล่องใส่เกลือหรือส่องกล่องใส่ ของดีนะฮะ กล่องแรกเปิดเลยฮึบ ว้ายได้ตังค์ สามพัน <laughs> กล่องที่สองได้ได้เพชรยี่สิบ ปั๊บ ได้ตังค์อีกแล้วเอ้ยพี่หมีว่าพี่หมีเริ่มจะ <laughs> หมดกำลังใจในการเปิดแล้วนะ <laughs> เอาใหม่ กล่องที่เจ็ดปั๊บเฮ้ยอะไรอ่ะ อ่าได้ไม้สตันนะฮะหนึ่งอันโอ้โหสีม่วงด้วยของดีปะเนี่ยไม่รู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนโอ้ ไม้สตันเหรอ ของดีปะวะ น่าจะดีนะฮะ โอเคกล่องที่หกได้ตังค์อีกอะ กล่องที่ ห้าเอ้ยเฮ้ยโอ้โหได้แต่ตังค์อะ อือหือ พี่หมีเริ่มเครียดแล้วนะฮะ <laughs> โอ้ยได้เพชรอีกแล้ว พี่หมีอยากได้ปืนเออ ไอ้ ปั๊บ โอ้โห เฮ้ย น้องฮะ มันเป็นกล่องใส่เกลือนี่เองนะฮะสิบกล่องพี่หมีได้มาแค่ไม้สตันอันเดียวนะฮะ เออเซ็งเลย ไม่เป็นไรเอาละเดี๋ยวเราไปลุยใน hardmode กันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าแต่ก่อนที่จะไปลุยนะครับพี่หมีขอเปลี่ยนตัวก่อน พี่หมีชอบตัวนี้นะฮะ แล้วก็ ปืน พี่หมีขอเป็นปืน sniper แล้วกันนะจะได้ยิงแรงๆหน่อย ส่วนไอ้ กระบองช็อตที่สุ่มมาได้มันตีไม่ค่อยแรงนะฮะ ดาบเขียวนี่ตีแรงกว่านะฮะ แกโอ้โหปืน sniper อย่างเท่เลย จ้าเอมาแล้วอุ้ยตอนนี้เขาเล่นกันถึง wave ที่สามแล้วนะฮะแต่ดูเหมือนกับว่า จะไม่ทันนะฮะ <laughs> เหลืออีกหกสิบวินี่ sniper ยิงทีละสองร้อยสี่สิบนะฮะ โอ้โหแรง แรงเวอร์ แล้ว monster ก็โหดด้วยนะฮะ โอ้โห hardmode มันเยอะจังเฮ้ยมันต้องเน้นยิงตัวใหญ่ๆ sniper นะฮะ ยิงแรงแต่ว่ายิงช้านะฮะ sniper ยิงได้ทีละนัดเอง เข้าทีละสองร้อยสี่สิบ อีกสี่ตัว อือ เออพยายามต้องยิงไม่พลาดนะฮะ ปืน sniper สองตัว อ้อย โอ้โห ทันแน่นอน ต้องทัน ต้องทัน นี่ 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 โอ้โห เป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่า ถ้าพี่หมีไม่ลงมาช่วยไม่ทันหรอก บอกเลย ปัง เอ้ย โอ้โห ไม่ตายว่ะ <laughs> โอ้ มันอึดนะเนี่ย โอ้โห นี่ hardmode monster เยอะ แล้วก็อึดมาก เปี้ยง เปี้ยง โอ้โห sniper ยิงไกลดีพี่หมีชอบนะฮะ นี่ โอ้ล่วงไปเลยนี่ นี่ มาเลย พี่หมีมา มาแบบโหมดโหดนะฮะ เออ ยิงโหดเพราะว่าโกรธไอหัวส้วม เออ นี่ เน้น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  ตาย เป้ง อือ อือ อุ้ยไอตัวนี้อึด ไอตัวนี้อึด ไอตัวสามหัว ไอตัวสาม สามส้วม <laughs> เออ ต้องยิงหัว หัวตัวที่อยู่ข้างหลังนะฮะ ถึงจะเข้าแรงนะ ไอตัวที่อยู่ข้างหน้าสองหัวนะมัน เหมือนเป็นลูกน้องมันนะฮะ ตัวเฮดใหญ่มันก็คือไอตัวสาม ไอตัวหัวหลัง นั่นแหละ ดี ดี ทุบเลย ทุบเลย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ตรงนี้อีกสามตัวโหดๆ อุ้ย เกือบ ว้าว อีกหกตัวเพื่อน เร็วเร็ว อีกหกตัว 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 ห้า เฮ้ย เพื่อนมาช่วยกันทุบตรงนี้แล้ว ทุบมัน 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 อีกสามตัวแล้ว จะผ่านแล้ว จะผ่านแล้ว ตัวสุดท้าย ยิงมัน อ๋อ พี่มีได้ แอทแทก เพิ่ม อืม อุ้ย โหดจริง เวฟที่ห้า ยังไม่มีตัวโหดออกมานะฮะ มีแต่ตัวธรรมดา ไอ้ส้วมระเบิด โอ้โห ส้วมระเบิดเยอะ ไม่ต้องไปเสียเวลายิงมัน เดินชนไปเลย นะฮะ เดี๋ยวระเบิดไปเอง เออเน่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  เก้าสิบหกตัว เวลอัพอีกแล้วร้อยยี่สิบเจ็ดแล้ว เวลอัพรัวๆเลย โอ้ยเร็ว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  โอ้รู้สึกว่า wave ห้านี่จะไม่มีตัวใหญ่มาเลยนะฮะ แต่ว่าตัวเล็กนี่ออกมารัวๆเลย ดาบไฟเขาโหดมากเลย เอา ที่ดาบไฟเขาล่วงมาแล้วอ่ะ เขาเปลี่ยนตัวนะฮะ นี่พี่บีได้ attack คูณสอง สบายเลยทีนี้ ว้าวโหรอบนี้ผ่านฉลุยแบบง่ายๆนะฮะ คืนที่เจ็ดแล้วพี่บีต้องไปถึงฝั่งฝันแน่เลยเวฟที่สิบ อยากเห็นบอสว่าเป็นเป็นยังไง พี่บีเก็บโล่ก่อนเออเก็บตังค์ด้วยงก ร้อยสองร้อยก็เอานะฮะ มาเลยลุมเหรอนี่นี่นี่ ยิงแบบขยี้ยิงแบบขยี้เออตุ้ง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  อ้าอย่ามาลุมฉันนะอ๋อไอตัวนี้มันเดินเร็วจังวะ เอาเก็บมีดเออ ไอ้ ไอ้พี่หมีบวกเลยมีโล่เออ ยืนบวกเขาเรียกว่ายืนบวก ยืนบวก บวกหมดไม่สนลูกใครนะฮะไม่สนว่าลูกใครบวกหมดเลย อืม มีเวลาห้าวเป้งอีกสิบสามวิสิบเอ็ดสิบ เก้าแล้วแปด เจ็ดเออได้ห้าวอีกแป๊บนึง จะหมดเวลาห้าวแล้วสาม สอง หนึ่ง หมดเวลาห้าวเป้งแล้วถอยฮะ ไอ้ย่าย่า ย่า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  เอ้าโอ้ยปิวไปไหนเป็นอะไรอ่ะอ้า พี่หมีตกแมป อ้า ตาย <laughs> เป็นอะไรวะ โดนไอ้หัวส้วมเตะฮะ ตายเลย เอาใหม่ เออพี่หมีมาแล้วกลับมาแล้วฮ่าฮ่า อ่า รู้สึกว่าจะไม่มีคนยิงแล้วนะฮะ ที่ดาบไฟคนเมื่อกี้นี้เขาหายไปแล้วอ่ะ ยังอยู่ปะวะ เฮ้ย เฮ้ย ต้องไปถึงด่านสิบให้ได้ให้จงได้ให้จงได้เออ นี่นะโอ้ยอุ้ยตอร์ปิโดยิงอัดหน้าเลย เอ้ยอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวตัวไหนนู่นเอ้ย <laughs> โอ้ยตาย <laughs> อุ้ยเขาเจอบอสแล้วอ่ะพี่หมีโดนตอร์ปิโดยิงตายตอนสุดท้ายนะ เดี๋ยวพี่หมีจะลงไปยิงบอส บอสมาแล้วนู่นไง โอ้สองตัว โอ้โหตัวอะไรเนี่ย <laughs> โอ้อาวุธมันครบมือมากเลยนะฮะ มีใส่แว่นมีจานเลื่อยแล้วก็มีอะไรอีกไม่รู้เต็มไปหมดเลย <laughs> โหดมากบอส อ้าวเฮ้ยพี่อย่ายืนงงดิพี่ยิงยิงยิงมันเร็ว โอ้โห เลือดมันแทบจะไม่กระดิกเลยนะฮะ อุ้ยอุ้ยหลบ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  อุ้ย พี่มีตายอีกแล้ว บอสโหดมาก ยิงตรงนี้ได้ไหมเนี่ยยิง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 ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ จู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  โอ้ยไอตัวนี้นี่สงสัยจะเอาดาบไปฟันไม่ได้นะเพราะว่ามัน ย้ายที่เร็วมากเลย มันหมุนได้ด้วย ยิงตัวไหนก่อนดีวะเนี่ย <laughs> เลือกยิงไม่ถูก อ้าตายเพื่อนตายอ้าโชคดีเราจะคิดถึงนาย โอ้ยโหดมากเลยไอ้หลบไว้หลบไว้ ย่าพี่หมีว่าไม่ทันแน่เลยนะฮะบอสยังเลือดไม่ถึงครึ่งดอดเลยสักตัวหนึ่งอุ้ยโหขนาดหลบนะเนี่ย ยังโดนอีกรัศมีกว้างไกลไพศาลมาก เอา ยิงไม่โดนอีกตายซะไอตัวนี้ตายแล้ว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 อย่ากระโดดสิกระโดดยิงไม่โดน กระโดดทำไมตายแล้วหนึ่งตัวเย้ อีกตัวเดียวลุมมัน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  โอ้ยตอนนี้คนเยอะมากเลย ทันไหมวะ อีกสี่สิบวิ แต่ไอ้นายไปปีนตึกทำไมวะน่ะ เออ จอตายแน่ตายแน่สามสิบวิ สามสิบวิ ไม่ต้องหนียังไงก็ตายยี่สิบห้า เออเออ เออสิบเจ็ด นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ตาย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 สิบ เก้า เย้ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆครับ สนุกไหมครับผมกับเกม Skibidi Toilet Attack นะฮะในโหมด Hard นะฮะโหมดยากที่สุดของเกมนะฮะ โหดจัดประหลัดบอกเลยนะครับ โหดสุดๆเลย monster อึดมากๆนะครับ ขนาดมีไททันตั้งหลายตัวนะครับ ยังสู้ไม่ค่อยไหวเลย แล้วก็ไปได้แค่ map ที่สิบนะครับ wave ที่สิบยิงบอสตายแล้วก็ไม่ไหวแล้วนะฮะ ยิงมอนไม่ตายนะ ต้องรอให้ เก่งกว่านี้ก่อนนะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวพี่หมีฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย